การประชุมวิชาการ การวิจัยด้านการคิด The Thinking Research Conference of Thailand เป็นโครงการย่อยที่ สี่ ของโครงการหลัก การพัฒนาทักษะการคิดเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยในขณะนั้นมีท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เถื่อนนาดี เป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ได้เล็งเห็นความสำคัญ และต้องการให้เกิดมิติใหม่ของการศึกษาไทย และเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน ที่เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียง ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่อง สาม ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งประกอบด้วย โครงการการพัฒนาครูนักวิจัยด้านการคิด โครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและการทำวิจัยในชั้นเรียน โครงการโรงเรียนการคิด โครงการศูนย์วิจัยด้านการคิด โครงการการประชุมวิชาการด้านการคิด และโครงการรายงานวิจัยด้านการพัฒนาการคิดของผู้เรียน โดยมีที่ปรึกษาโครงการได้แก่ Professor ด็อกเตอร์ เกรกอรี ปีเตอร์ โทมัส จาก University of Alberta Canada และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ขจรศักดิ์ บัวรพันธ์ สถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีหัวหน้าโครงการ ดอกเตอร์วราวรรณ จันทรนุวงศ์ หัวหน้าศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายน ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สำหรับการประชุมวิชาการการวิจัยด้านการคิดในครั้งนี้ มีกำหนดจำนวน สอง วัน คือระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงแรมไอโฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบคือ สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ร่วมกับศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายน ความสำคัญและความเป็นมาของโครงการ เนื่องจากการคิดเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่สำคัญยิ่ง ที่มีผลและเป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของแต่ละบุคคล เป็นผลที่เกิดจากกลไกของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใช้ในการแก้ปัญหา แยกแยะสถานการณ์ ตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตนในการดำรงชีวิตในสังคมที่ซับซ้อน ช่วยให้บุคคลรู้จักคิดป้องกัน และคิดแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน และพัฒนาปรับปรุงภาวะต่างๆให้ดีขึ้น การคิดจึงเป็นกระบวนการทางจิตใจที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ แม้ว่าทุกคนจะมีความคิด แต่ก็มองไม่เห็นโดยตรง ดังนั้นจึงต้องอาศัยการสังเกตพฤติกรรม การแสดงออกและการกระทำ เป้าหมายหลักของการจัดการศึกษาจึงควรมุ่งเน้นให้มีความคิด มองกว้าง ใฝ่ดี มีคุณธรรม รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม มีทักษะการคิดและการเรียนรู้ มีศักยภาพในตัวเอง มีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่ง คือครูผู้สอนที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว ครูผู้สอนมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความคิด และพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการคิด และการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไป ดังนั้นครูจึงต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหลักการและการพัฒนาการคิดของผู้เรียน ที่ควรส่งเสริมให้เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ทั้งทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดเชิงวิพากษ์ คิดสร้างสรรค์ คิดเชิงระบบ คิดแก้ปัญหา และคิดเกี่ยวกับการรู้ของตน ต้องมีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในความเฉพาะเจาะจงของแต่ละทักษะ รู้และเข้าใจในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมแต่ละทักษะ รู้และเข้าใจในการวัดและประเมินผลทักษะการคิดแต่ละชนิด รวมทั้งสามารถสืบเสาะแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนของตนด้วยความมุ่งมั่น จนสามารถทำวิจัยในทิศทางที่ถูกต้องตามหลักการวิจัย จนกลายเป็นครูนักวิจัยด้านการคิด และควรมีเวทีเพื่อให้ครูนักวิจัย ได้นำเสนองานที่ตนได้พัฒนานักเรียนของตนในชั้น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลอื่น ตลอดจนผู้สนใจได้เข้าร่วมในเวทีดังกล่าว วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้ครูนักวิจัยด้านการคิด ครูโรงเรียนการคิด ครูโรงเรียนส่งเสริมทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า และครูอื่นๆ ตลอดจนศึกษานิเทศ นักวิชาการ นักการศึกษา และผู้สนใจ ได้มีการพัฒนาการคิดของผู้เรียน และมีเวทีในการนำเสนอผลการวิจัยในชั้นเรียนของตน โครงการที่ได้ดำเนินการไปแล้ว มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาครูนักวิจัยด้านการคิด ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยประกอบด้วย เจ็ด กิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการคิดและการวิจัยด้านการคิด สอง การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสืบเสาะแสวงหาความรู้ สาม สัมมนาวิชาการ การนำเสนอเค้าโครงวิจัยด้านการคิด การติดตามการสร้างเครื่องมือวิจัยแบบโฟกัสกรุ๊ป ซึ่งประกอบด้วยสหวิทยาเขตกระนวนน้ำพอง สหวิทยาเขตพระธาตุขามแก่น สหวิทยาเขตแก่นนครราชพฤกษ์ และสหวิทยาเขตกัลยาณมิตร สหวิทยาเขตปราสาทพญาพันและสหวิทยาเขตอุดมคงคาคีรี สหวิทยาเขตเวียงเรือคำ และสหวิทยาเขตชุมแพ สหวิทยาเขตหนองสองห้องพล และสหวิทยาเขตแวงใหญ่ การศึกษานำร่องหรือ Pilot Study สหวิทยาเขตกระนวนน้ำพองที่โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม ได้แก่คุณครูสาวิตรีทัศน์พินิจ คุณครูวรวุฒิบ่อคำ โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา คุณครูอ้อแก้วเดือนอุประ สหวิทยาเขตพระธาตุขามแก่น โรงเรียนน้ำพองศึกษา คุณครูสุธารัตน์อนุกูลประเสริฐ คุณครูอมรรัตน์จุมพล โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม คุณครูพัชจารีเทียบแสน คุณครูสุวิมลโคคาย โรงเรียนบัวแก้วพิทยาคม คุณครูเบญจลักษณ์จงปัตนา โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษารัชมังคลาภิเษก คุณครูเอื้อมพรพิมพ์ไกร สหวิทยาเขตแก่นนครราชพฤกษ์ โรงเรียนฝางวิทยายน คุณครูบัณฑิตนวลภูมิวัน คุณครูประเวศนามศรีฐาน คุณครูชมัยพรโคตรโยธา สหวิทยาเขตกัลยาณมิตร โรงเรียนขามแก่นนคร คุณครูสุทธิสาอารามพงศ์ คุณครูเวียงชัยแสงทอง สหวิทยาเขตปราสาทพญาพัน โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้แก่คุณครูดมศรีสวัสดิ์ คุณครูนพคุณเงียกุดเรือ และคุณครูปริยานันท์อัครวงศ์ สหวิทยาเขตอุดมคงคาคีรี ได้แก่โรงเรียนคำแคนวิทยาคม คุณครูรัตยาเอกปริญญา โรงเรียนโคกนางามพิทยาคม คุณครูเกียรติภูมิพงษ์พัฒน์ คุณครูพงเพ็ญพงษ์พัฒน์ และคุณครูเกียรติศักดิ์บรรพศิลป์ สหวิทยาเขตเวียงเรือคำ ได้แก่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม คุณครูนิตยาพรกินบุญ สหวิทยาเขตชุมแพ โรงเรียนนาจารศึกษา ได้แก่คุณครูธิติพรศรีทอง คุณครูทิพวรรณสุภักดี สหวิทยาเขตหนองสองห้องพล โรงเรียนโนนขาวิทยา คุณครูดวงรัตน์คุณมี คุณครูวันทรงชัยสะบัว โรงเรียนพล คุณครูแสงจันทร์นาฏเหนือ โรงเรียนศรีหนองกาว คุณครูคุณากรภาวะพินิจ สหวิทยาเขตแวงใหญ่ ได้แก่โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม คุณครูจินตนาหาแก้ว และโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ คุณครูชาญชัยหานศรีนาถ กิจกรรมที่ หก การอบรมเชิงปฏิบัติการ Mixed Methods การเก็บและวิเคราะห์เครื่องมือวิจัย สำหรับการดำเนินโครงการที่ผ่านมา เป็นการดำเนินโครงการอย่างเป็นระบบ มีการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา มีการกำหนดเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ในการพัฒนาที่ชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานตามลำดับ มีการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลจากการดำเนินกิจกรรมในทุกกิจกรรม เพื่อนำผลการดำเนินกิจกรรมไปปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานช่วยให้ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจด้านการพัฒนาทักษะการคิด และการวิจัยด้านการคิด ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนของตน ส่งผลให้นักเรียนในชั้นเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีประสิทธิภาพ สอง โครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและการทำวิจัยในชั้นเรียน ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกอบด้วย ห้า กิจกรรม ได้แก่ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนรายงานการวิจัย การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การคิดเกี่ยวกับการรู้ การติดตามการวิจัยในชั้นเรียน และการนำเสนอและเผยแพร่ผลการวิจัยในระดับชาติและนานาชาติ ครูนักวิจัยด้านการคิดได้เข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ศึกษาครั้งที่สี่ The International Conference of Science Educators and Teachers ณ โรงแรมพูแมน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีครูเข้าร่วมนำเสนองานวิจัยจำนวน สิบสี่ คน ครูโรงเรียนการคิด สอง คน และครูนักวิจัยเข้าร่วมงานจำนวน ยี่สิบ คน สาม โครงการโรงเรียนการคิดและการวิจัยด้านการคิด ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับงบสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วยระยะวิจัย สาม ระยะ ครอบคลุมทั้ง สี่ ด้าน คือด้านการบริหารจัดการ ด้านหลักสูตร ด้านครูผู้สอน และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ได้คัดเลือกโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนนำร่องดังกล่าว โดยมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการโรงเรียนการคิดมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินการในหลายๆกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะการคิดและการวิจัยด้านการคิด โดย Professor ดอกเตอร์เกรกอรี ปีเตอร์ โทมัส และ ดอกเตอร์วราวรรณ จันทรนุวงศ์ การอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรที่ส่งเสริมทักษะการคิด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปฐมพร พิมพ์ทอง และ ดอกเตอร์วราวรรณ จันทรนุวงศ์ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวิจัย วิจัยแฝงในงาน และจริยธรรมการวิจัย โดย ดอกเตอร์วราวรรณ จันทรนุวงศ์ ตัวอย่างกระบวนการคิดที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนของผู้เรียน สี่ โครงการศูนย์วิจัยด้านการคิดฝางวิทยายน Center for Thinking Research ฝางวิทยายน เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนฝางวิทยายน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การก่อตั้งศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายน Center for Thinking Research ฝางวิทยายน มีตัวย่อ ซี ที อาร์ เอฟ ตั้งอยู่ที่ชั้นสอง อาคารหนึ่ง โรงเรียนฝางวิทยายน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เปิดศูนย์วิจัยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีประธานในพิธีคือนายจักราวุธ สอนโกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า โดยมีหัวหน้าโครงการ ดอกเตอร์วราวรรณ จันทรนุวงศ์ หัวหน้าศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายน หลักการและเหตุผลในการตั้งศูนย์วิจัย เนื่องจากที่ผ่านมาการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นถ่ายทอดความรู้และเนื้อหาเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถสร้างความคิดได้เท่าที่ควร ขาดการเชื่อมโยงการคิดจากชั้นเรียนสู่ชีวิตจริง ขาดกระบวนการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพต่ำ มาตรฐานที่สี่ด้านการคิดวิเคราะห์ในตัวผู้เรียนจึงต่ำไปด้วย ดังนั้น โรงเรียนฝางวิทยายนจึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในด้านนี้ และต้องการให้เกิดการพัฒนาการคิดที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในตัวผู้เรียน จึงได้จัดตั้งศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายนขึ้น ศูนย์วิจัยการคิดฝางวิทยายน ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือครูในโรงเรียน ครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตที่ สิบห้า และครูอื่นๆที่สนใจ ตลอดจนนักวิชาการ นักวิจัย ได้แวะเวียนเข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นอกจากนั้นหัวหน้าศูนย์วิจัยยังได้รับเกียรติจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ให้ไปบรรยายเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาทักษะการคิดในตัวผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย โรงเรียนหนองเรือวิทยา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม และโรงเรียนอื่นๆอีกหลายโรงเรียน การที่จะพัฒนาการคิดของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต จะต้องอาศัยเวลา อาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย เพื่อการบ่มเพาะความคิด ความเชื่อ และประสบการณ์ โดยเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ ในชั้นเรียนเล็กๆ ของครูที่มีหัวใจในการทำวิจัยด้านการคิด เพื่อความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป